希望夢似曾見。
เธอคืออึ้งยงจากมังกรหยกเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เธอคือหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ฮ่องกงจากยุค แปดสิบ เธอคือตำนานวงการบันเทิงฮ่องกง หมี่เซียะผมเชื่อว่าใครที่อายุย่างเข้าเลขสี่แล้วเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเธอแหละครับโดยเฉพาะผลงานในช่วงยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ ของเธอเนี่ยมีหนังกำลังภายในออกมาอย่างต่อเนื่องครับจนทำให้นักแสดงฮ่องกงคนนี้ในประเทศไทยถูกขนานนามว่าราชินีละครกำลังภายในไปเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับตัวหมี่เซียะเองเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในฮ่องกงรวมถึงในประเทศไทยแล้วในไทยเองเนี่ยเธอก็ดังระดับว่าได้มาเล่นหนังไทยอยู่หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องหงหยกที่ร่วมแสดงกับสรพงษ์ชาตรีและพิสมัยวิไลศักดิ์หนังบู๊ของไพโรจน์ใจสิงห์เรื่องนักฆ่าขนตางอนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมถึงหนังแอคชั่นเรื่องสิงห์เจ้าพยัคฆ์ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผลงานของหมี่เซียะเหล่านี้เนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นผลงานในเมื่อประมาณเกือบๆจะ สี่สิบ ปีที่แล้วครับดังนั้นเมื่อบวกลบคูณหารดูแล้วปัจจุบันหมี่เซียะอายุ หกสิบห้า เข้าไปแล้วครับ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยใครที่ติดตามวงการบันเทิงฮ่องกงเนี่ยเราจะเห็นครับว่ามีนักแสดงหญิงฮ่องกงที่รูปลักษณ์ภายนอกดูอ่อนเยาว์สวนทางกับอายุหลายต่อหลายคนครับไม่ว่าจะหวังจูเสียนที่ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปีหรือจางเหมียนและหลี่ยู่ถงที่ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปีเข้าไปแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับความงามเหล่านี้ยังคงต้องพ่ายให้กับดาราฮ่องกงระดับตำนานอย่างหมี่เซียะเพราะเธอไม่ได้แค่หน้าเด็กอย่างเดียวครับแต่หุ่นในวัย หกสิบห้า ปีของหมี่เซียะยังเป๊ะเวอร์อีกด้วยครับ หมี่เซียะในวัย หกสิบห้า ปีเธอได้อัปโหลดภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวครับในแบบที่หน้าสดสุดๆครับเพื่อโชว์หน้าท้องที่แบนราบหุ่นฟิตๆหลังจากการออกกำลังกายที่งานนี้ทำเอาคนรุ่นลูกรุ่นหลานยังต้องยอมสู่หกเลยครับ ส่วนเคล็ดลับความเด็กของเจ้าตัวเนี่ยเธอบอกว่ามีอยู่ สาม อย่างครับนั่นก็คือ หนึ่ง ดื่มซุปกระดูกตุ๋นยาจีนที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนช่วยบำรุงผิวพรรณและกินอาหารที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะมะเขือเทศบลูเบอร์รี่ไปจนถึงผักโขมครับ สอง พยายามเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอครับโดยหมี่เซียะเองชื่นชอบการเดินป่าเธอบอกว่าการออกกำลังกายคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับและการออกกำลังกายคือยาวิเศษที่แท้จริง และ สาม สุดท้ายเธอพยายามปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ครับที่เป็นตัวทำให้เกิดปัญหาผิวแก่ก่อนวัยเมื่อไหร่ที่เธอออกไปรับวิตามินดีเธอจะต้องชโลมกายด้วยครีมกันแดดครับหรือแม้แต่อยู่ในร่มเธอก็จะทาครีมกันแดดด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่แหละครับสามเคล็ดลับหุ่นสวยในวัยเกิน หกสิบ ของหมี่เซียะครับใครอยากจะหยิบเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ไปทำดูก็ลองทำดูได้ครับลองทำดูอย่างต่อเนื่องแล้วมาวัดกันตอนวัย หกสิบ ว่ามันจะได้ผลอย่างหมี่เซียะหรือไม่ครับ <laughs>